สวัสดีครับ มา มาดูหอยกัน วันนี้ได้หอยวันเนี้ย มาดู เบิ่งดูพี่น้อง สามกะละมังน้อยๆ <laughs> บักหอยเชอรี่ ที่ไปหามามือเว้นมือแรกนี่ อ่า
เติมมันก่อนค่ะ
กะละมังซักผ้า <laughs> ได้ฮอตปู <coughs> ปูพี่น้องเลย
แม่แล้วกะละมังตะผง
เรื่องพี่น้องปู เอาไว้ดองตำส้มนะ โอ้ อ่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังลวกหอยอยู่ ลวกหอยแกะหอย กำลังลวกด้วยครับ ลวกก่อน จะได้แกะตามันออก
เขาเอิ้นต้มเหอะ
เออ ต้ม ต้มกับลวกคือกันบ่
บัว
คนกำลังเดือดเลยนะ โอ้ เอา อืม เบิ้งครับผม นี่ แกะตาออก นี่แกะตัวใหญ่นะครับ แกะตาออก ตาดิ
ตา
นี่เอาตามันออกครับผม ตาเอาตาเอาขี้ออก
ตามัน
เป็นแบบนี้เอาตาออก
มันฮ้อนเนาะสู
มมใส่ปากเลยพี่น้องมาเนี่ย อันนี้ก็จะเอาไปต้มต่อ อืม ดึงดูพี่น้องเออก้อยเนาะบะ แซ่บมา สวัสดีครับผม วันนี้แกะ แกะตาเสร็จแล้วพี่น้อง มาดูกันว่าได้เยอะแค่ไหน มา มาพี่น้อง โอ้ ได้หลายอยู่ด้วยพี่น้อง โอ้ บักหอยเชอรี่ไหม
เอาลงในท้องมันสิคว่ำ
บักหอยเชอรี่ โอ้ ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง ได้หลายอยู่ จวดเลยมันเนี่ยส้มตำแซ่บๆเนาะ เบิ่งหอยอะเบ้อเร่อเลยพี่น้องเลย นี่เด้อพี่น้องแกะตามันออกก่อนเด้อพี่บ่ตามัน ตามันอยู่ตรงนี้แหละพี่น้อง นี่ ตามันบ่เอาออกเมาเด้ ปากเบี้ยวเด้เขาว่า มา มา เตรียมคั่น เอายางมันออก เอาอะไรนะ เมือก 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 พี่น้องเมือก <laughs> บอกผิดบอกถูกไม่รู้ ง่วงนอนแล้วมันดึกแล้วพี่น้องเที่ยงคืนแล้ว บึง โอ้ หลายสมัย มา วันนี้เราก็มาใส่เกลือครับผม คั่นเกลือเอาเมือกมันออกครับ มา ผมกำลังตอนนี้เทเกลือใส่ครับผม
ล่องเรือชมธรรมชาติสามน้ำตก
รอคั่นเอาเมือกมันออก มันจะเป็นยางมันหรอก คั่น คั่นเข้าไปครับ
เข้าไปอีกอ่ะ
ต้องเอายางมันออกนะพี่น้อง
มีแต่น้ำล้วนล้วน
เอา
กันตัวเยอะ
นะครับผม คั่นออกครับผม ยางมันออก เมือก